สวัสดีครับมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับมาอัปเดตไผ่ที่ขุดเหง้ามาเมื่อนั้นนะครับผม เพื่อนๆสิเห็นได้ว่า นี่แค่สี่มือนะครับ สี่มือเขา แท่งต้าแท่งยอดแล้วนะครับผม เร็วอีหลีนะครับ อยากแนะนำให้ขุดเหง้าด้วยนะครับเสียเวลาเนี่ยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมแล้วก็นอหลังที่เขาสิแท่งขึ้นมานี่ก็สิ ใหญ่ ใหญ่เกือบเท่าตัวนี้นะครับถึงสิบ่ใหญ่แห้งแต่ว่าเกือบเท่า ก็สิเร็วนะครับก็สิยาวสูงขึ้น บ่คือกิ่งช่ำนะครับกิ่งช่ำเขาสิ ออกแตกออกมาทีละน้อยน้อยๆซึ่ง บางทีก็ คันผู้ใดรอได้ก็บ่มีปัญหานะครับแต่ว่าผู้ใดอยากให้ใหญ่เร็ว ตามที่ผม เฮ็ดมาก็คือวิธีขุดเหง้าดีที่สุดนะครับผมนี่ครับ อันนี้ก็เดี๋ยวอีกสักพักเขาก็สิแท่งขึ้นมาตามตานะครับ ที่เห็นก็คือมีสองนะครับสองอัน เนี่ยนะครับ เร็วนะครับ อีกสักพักหนึ่งก็สิมี นอหลังแท่งขึ้นมานะครับ นี่ผมช่ำไว้ครับ ดินปลูกผสมกับ ดินหน้าหนาดินเท่านี่นะครับดินหยังก็ได้ครับผสมกันไป เร็วนะครับเร็ว ยิ่งหนาฝนนี่ รวดเร็วทันใจเลยนะครับผม แต่ว่าผมจะทิ้งไว้ประมาณ ถ้าอยากปลูกอีหลีก็ หนึ่งเดือนก็พอเลยนะครับหนึ่งเดือนก็ลงได้แล้ว แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมจะทิ้ง ทิ้งไว้ให้ให้พวกนี้เขาใหญ่ออกมาให้ยาวออกมาเลยนะครับแล้วก็เผลอๆคันทิ้งไว้จนนออีกนอหนึ่งก็แตงมากะบ่มีปัญหานะครับผม